ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
ได้เวลากลับมาอัปเดตความบันเทิงกันเหมือนเดิมนะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Spacial กับผมฟีรัศนนท์นอสุวรรณนะฮะทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสองสำหรับวันนี้นั้นในวงการบันเทิงมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง ติดตามกันได้ในช่วงของบันเทิง On Stage ครับ
ยังต้องดูแลรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างต่อเนื่องมานานกว่า สิบ วันแล้วครับสำหรับพระเอกดังเอสกันตพงศ์ที่วูบหมดสติกลางงานอีเวนต์ของช่องต้นสังกัดทำให้ครอบครัวคนใกล้ชิดและก็แฟนคลับต่างเป็นห่วงอย่างมาก ขณะที่ช่วงเข้ารักษาตัวแรกๆ ทีมแพทย์เองก็ยังไม่สามารถระบุเหตุผลได้ว่าอาการวูบเกิดจากอะไร โดยต้องมีทีมแพทย์สังเกตนาทีต่อนาทีและยังไม่สามารถตอบได้ว่าอาการจะดีขึ้นเมื่อไหร่ท่ามกลางการเกาะติดอาการของแฟนคลับที่คอยส่งกำลังใจอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีครอบครัวให้กำลังใจไม่ห่างครับ ขณะที่ภรรยาคริสติน่านั้นได้อัปเดตความคืบหน้าผ่านทางอินสตาแกรมให้เห็นกันเพื่อคลายกังวล และล่าสุดครับคริสตี้คริสติน่าภรรยาสาวชาวเยอรมันนั้นก็ได้โพสต์อัปเดตอาการสามี เป็นภาพที่ลูกสาวน้องวาเลนติน่านั่งอยู่เคียงข้างเตียงคุณพ่อ พร้อมเล่าว่าลูกสาวนั่งรอพ่อของเธอทุกวัน ถึงจะเหนื่อยจะเบื่อ แต่ก็เข้มแข็งจะอดทนกับมันเพราะรักพ่อมาก มาแล้วครับสำหรับลุควันที่ สอง ของคุณแม่ซุปเปอร์สตาร์อย่างชมพู่อารยา บนพรมแดงเทศกาลหนังเมืองคานส์ที่บอกเลยว่าลุคนี้นั้นทำไฟลุกอย่างมาก กับชุดที่ฟูฟ่องหรูหราในโทนสีอ่อนสบายตาเวอร์ โดย L'Officiel Thailand นั้นนะครับเปิดเผยว่าชมพู่อารยาในวันนี้ ปรากฏตัวด้วยลุคสุดอลังการกับชุดเกาะอก กระโปรงยาวประดับคริสตัลพร้อมด้วย detail ชายระบายอันฟูฟ่องใหญ่โต ในโทนสีอ่อนสบายตา ซึ่งสะบัดแปรงเมคอัพสุดอินเทรนด์ใน second line หรือว่าอายไลเนอร์ทั้งตาบนและก็ตาล่าง เพิ่มเสน่ห์ด้วยริมฝีปากอันโดดเด่น โดยใช้ Color Rich Intense Volume Matte โทนสีชมพูอมแดงจาก L'Oreal Paris พร้อมมัดผมให้เห็นเครื่องประดับชั้นสูงสร้อยคอและก็แหวน ตัวเรือนแพลตินัมประดับเพชร คอลเลกชันสุดปังจากบูการีโดยเทศกาลหนังเมืองคานส์ในปีนี้นั้น จะจัดยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยทีเดียว
และสำหรับช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะครับเรียกว่าสวยไม่ส่างเลยทีเดียวสำหรับมิวนิษฐานะฮะที่ล่าสุดนั้นออกงานด้วยลุคเปรี้ยวแซ่บๆนะฮะก็เลยจิ้มไมค์สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของแฟชั่นคุณแม่ว่าเอ๊ะต้องแต่งตัวแบบไหนนะถึงจะได้สวยปังแบบนี้ครับ
ปกติเป็นคนค่อนข้างจะแต่งเรียบๆนะคะ แต่ชอบ accessory ที่มันดู มันดูพิเศษมากขึ้น จริงๆอยู่กับลูกมันก็เพลินๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบว่าทำให้เราแบบยิ้มหัวเราะมีความสุขอะไรอย่างงี้มั้งคะมันก็เลยชีวิตเราก็เลยแบบ ค่อนข้างจะไม่เครียดอะแบบได้ผ่อนคลายมีความสุขอะไรแบบนี้ค่ะจะเป็นคุณแม่หรือว่าไม่เป็นคุณแม่ มันก็คือการแต่งตัวสไตล์ที่เราชอบเหมือนเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ว่าบางคนเขาก็แบบพอเขามีลูกแล้วเขาก็อาจจะแบบว่าแต่งตัวโป๊น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้แบบว่าดูแบบเป็นคุณแม่ที่แบบว่าไม่ได้เซ็กซี่เกินไปอะไรเงี้ยก็แล้วแต่แล้วแต่แต่ละคนแต่ว่ามันสุดท้ายมันไม่ได้มีข้อจำกัดอะไร
และสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะสาวสวยดีกรีดาว TikTok อย่างมะปรางสุนทรีครับแวะมาถึงคมชัดลึกเลยทีเดียวนะฮะกับการฝากผลงานซิงเกิลเพลงใหม่ล่าสุดของเขาเป็นเพลงแรกนะฮะในฝั่งเพลงของลูกทุ่งนั่นเองนะครับซึ่งเพลงนี้นะฮะเธอตั้งใจทำมากๆรวมถึงแว่วๆครับว่าเธอนั้นกำลังจะเข้าประกวดนางงามอีกด้วยฮะ
ซิงเกิลเดี่ยวค่ะ ฉันฝันว่าเธอมีคนอื่นค่ะ ก็ผลตอบรับถือว่าดีเลยใน TikTok ก็ สอง ล้านวิวแล้วค่ะสำหรับคนที่มาเล่น Challenge เพลง ฉันฝันว่าเธอมีคนอื่นค่ะ แนวนี้ก็จะเป็นลูกทุ่งอินดี้ค่ะ จะไม่ลูกทุ่งจ๋าจะไม่สตริงจ๋าอยู่กลางๆค่ะ เตรียมลงมิสแกรนด์สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ก็ทีแรกก็ว่าจะลงปี ยี่สิบห้า แต่ผลสรุปคือมีดราม่าอ่าพอดราม่ามาน้องมาก็เลยจัดให้ตามดราม่าเลยค่ะ ก็เลยลงปี ยี่สิบสี่ เลยทันที เคยประกวดของมีขิดของอุดรนะคะ หนูคิดว่าใช่ค่ะ ครั้งแรกเป็นเวทีใหญ่ใช่ค่ะ ตอบรับดีมาก มีแต่คนบอกว่ารอตั้งนานแล้วทำไมกว่าจะลง <laughs>
ซึ่งคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้รับชม เอ็ม วี เพลงก็สามารถเข้าไปชมกันได้นะฮะกับเพลงที่มีชื่อว่าฉันฝันว่าเธอมีคนอื่นนะฮะในช่อง YouTube ก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยกับแชมพูปิดผมขาวแคบิวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันศุกร์ครับสวัสดีครับ